ยินดีต้อนรับคณะผู้ประเมินรายงานคุณธรรม MAR มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมของศูนย์คุณธรรม โรงเรียนบ้านคลองอุดม ขอรายงานคุณธรรม MAR ของโรงเรียน ตามประเด็นรายงานดังนี้ ประเด็นที่ 1 ระบุปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ โรงเรียนบ้านคลองอุดม มีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้บริหาร คณะครู นักเรียน เพื่อระบุปัญหาหรือประเด็นความดีที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยมีปัญหาที่อยากแก้ได้แก่ นักเรียนทิ้งขยะไม่ถูกที่ นักเรียนเดินแถวไม่เป็นระเบียบ นักเรียนไม่เห็นคุณค่าของสิ่งของเหลือใช้ และความดีที่อยากทำ คือ การบูรณาการคุณธรรมในการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ประเด็นที่ 2 การกำหนดเป้าหมายคุณธรรมที่ต้องการบรรลุ โรงเรียนมีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์อย่างเป็นลายลักษณ์อักษร คือ มีความพอเพียง มีวินัย ใส่ใจสุจริต มีจิตอาสา เพื่อพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน ประเด็นที่ 3 การวิเคราะห์สถานการณ์และทุนของโรงเรียนที่จะช่วยให้เป้าหมายสำเร็จ ที่แสดงหรืออธิบายระบุได้อย่างชัดเจน โรงเรียนมีการวิเคราะห์จุดเด่นของโรงเรียน คือ ผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้นำในการลงมือปฏิบัติ และวางแผนด้านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งมีพระสงฆ์วัดบ้านคลองอุดม ที่เป็นคณะกรรมการสถานศึกษา พระสอนศีลธรรม และที่ปรึกษาด้านคุณธรรมของโรงเรียน ส่วนข้อจำกัดในการดำเนินกิจกรรม คือ การย้ายของบุคลากรครู ทำให้การดำเนินโครงการไม่ต่อเนื่อง ประเด็นที่ 4 กิจกรรมหรือวิธีการบรรลุเป้าหมาย โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนคุณธรรม ด้วยโครงการคุณธรรมสพฐ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ อบรมค่ายคุณธรรม โครงงานคุณธรรม โดยมีการจัดอบรมให้นักเรียนแกนนำ ส่งผลให้มี 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม กิจกรรมวิถีพุทธวิถีไทย กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มีการประเมินหรือสะท้อนกลับกิจกรรมคุณธรรมแบบมีส่วนร่วม และมีการปรับปรุงกิจกรรมคุณธรรม สอดคล้องกับผลการประเมิน ประเด็นที่ 5 โรงเรียนมีระบบ ระเบียบ คณะทำงาน วิธีการ สนับสนุนให้กิจกรรมคุณธรรมมีโอกาสประสบความสำเร็จ โรงเรียนบ้านคลองอุดม ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้หลัก 4+6 โมเดล เพื่อให้นักเรียน คณะครู และผู้บริหาร เกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก มีคำสั่งมอบหมายหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมคุณธรรมชัดเจน มีการสนับสนุนงบประมาณที่เพียงพอ รวมถึงชื่นชม ประกาศคุณความดีของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ในการดำเนินกิจกรรมคุณธรรมอยู่เสมอ ประเด็นที่ 6 ผู้บริหารโรงเรียนสนับสนุนให้กิจกรรมประสบความสำเร็จ ผู้บริหารแสดงออกถึงการเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน แสดงออกถึงการบริหารงานที่เอื้อต่อการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำงานอย่างเป็นระบบ ประเด็นที่ 7 คุณครูในโรงเรียนสนับสนุนให้กิจกรรมคุณธรรมประสบความสำเร็จ ครูและบุคลากรจัดกิจกรรมสอดแทรกคุณธรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และใช้โครงงานเป็นฐาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรมดังนี้ การประกวดโครงงานคุณธรรมระดับเหรียญทองอันดับที่ 3 การประกวดมารยาทไทยระดับเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม นอกจากนี้ คณะครูยังได้แสดงออกเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมตามอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน ประเด็นที่ 8 นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมคุณธรรม นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมคุณธรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ตามอัตลักษณ์คุณธรรมโรงเรียน ประเด็นที่ 9 ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภายนอกมีส่วนร่วมในกิจกรรมคุณธรรม ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมกับโรงเรียนในทุกๆกิจกรรม เช่น กิจกรรมแห่เทียนพรรษา ตักบาตรทำบุญในวันแม่และวันสำคัญต่างๆ ทั้งนี้ โรงเรียนได้มีการเผยแพร่กิจกรรมคุณธรรม ผ่านสื่อออนไลน์ได้แก่ Facebook และ OBEC Line ประเด็นที่ 10 นักเรียนมีคุณลักษณะเปลี่ยนแปลงหลังการดำเนินกิจกรรม นักเรียนมีผลการเรียนระดับชาติโอเน็ตสูงขึ้น นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกที่ดี คือ มีความพอเพียง มีวินัย รับผิดชอบ กตัญญู และมีจิตอาสา ประเด็นที่ 11 คุณครูมีคุณลักษณะเปลี่ยนแปลงหลังการดำเนินกิจกรรมคุณธรรม หลังการดำเนินกิจกรรมคุณธรรม คณะครูมีผลการปฏิบัติงานที่ดีขึ้น เป็นผู้สอนและให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี แสดงออกถึงพฤติกรรมที่มีวินัย พอเพียง สามัคคี ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม รางวัลครูดีศรีทุ่งพระยา และรางวัลครูดีศรีสนามชัยเขต ทำให้ครูมีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานเพิ่มมากขึ้น ประเด็นที่ 12 ผู้บริหารมีคุณลักษณะเปลี่ยนแปลงหลังการดำเนินกิจกรรมคุณธรรม หลังการดำเนินกิจกรรม ผู้บริหารมีผลสัมฤทธิ์ด้านการบริหารงานมีคุณภาพสูงขึ้น ส่งผลให้ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลครูดีศรีทุ่งพระยา และรางวัลครูดีศรีสนามชัยเขต ประเด็นที่ 13 โรงเรียนเปลี่ยนแปลงหลังการดำเนินกิจกรรมคุณธรรม หลังจากดำเนินกิจกรรมมีจำนวนนักเรียนสมัครเข้าเรียนเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภายนอก และมีหน่วยงานภายนอกเข้ามาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลได้แก่ เกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว เกียรติบัตรศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน รางวัลชนะเลิศประกวดคลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรม โครงการคุณธรรมสพฐ.ประเด็นที่ 14 ความสอดคล้องระหว่างประเด็นที่ 1 กับประเด็นที่ 2 โรงเรียนกำหนดเป้าหมายคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ พอเพียง มีวินัย ใส่ใจสุจริต มีจิตอาสา สอดคล้องกับปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ประเด็นที่ 15 ความสอดคล้องระหว่างประเด็นที่ 2 กับประเด็นที่ 4 โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมายคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอดคล้องกับกิจกรรมโครงงานคุณธรรมของโรงเรียน ประเด็นที่ 16 ความสอดคล้องระหว่างประเด็นที่ 3 กับประเด็นที่ 4 โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้และที่ปรึกษาด้านคุณธรรม สอดคล้องกับกิจกรรมโครงงานคุณธรรมของโรงเรียน ประเด็นที่ 17 ความสอดคล้องระหว่างประเด็นที่ 4 ถึงประเด็นที่ 9 กิจกรรมโครงงานคุณธรรมของโรงเรียน เป็นไปตามขั้นตอนระบบงาน 4+6 โมเดล ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอก เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมคุณธรรมของโรงเรียน ประเด็นที่ 18 ความสอดคล้องระหว่างประเด็นที่ 4 กับประเด็นที่ 10 ถึงประเด็นที่ 13 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ส่งผลให้ได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอก ครูมีผลการปฏิบัติงานดีขึ้น ได้รับการยอมรับจากสังคมและชุมชน ในด้านการเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอก ผู้บริหารมีผลสัมฤทธิ์ด้านการบริหาร ทำงานมีคุณภาพสูงขึ้น ส่งผลให้ได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนสมัครเข้าเรียนเพิ่มขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภายนอก มีสภาพแวดล้อมสะอาด ปลอดภัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ